สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูเก๋นะคะ วันนี้ค่ะครูเก๋นะคะมาในหมวดคณิตศาสตร์นะคะ แต่ว่าเราจะมาตักถั่วนะคะ ตามคำสั่งที่ครูเก๋บอกตามจำนวนเม็ดกันนะคะเด็กๆเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะครูเก๋ให้เด็กตัก 2 เม็ดค่ะ ครั้งแรกเลย ตักถั่ว 2 เม็ด ต่อไปครูเก๋ให้เด็กๆตัก 3 เม็ดค่ะ ต่อไปครูเก๋ให้เด็กๆตัก 1 เม็ดค่ะ ครูเก๋ให้เด็กๆตัก 5 เม็ดค่ะ นะคะ 5 เม็ดค่ะเด็กๆ 1 1 2 3 4 5 5 เม็ดค่ะ ครูเก๋ให้เด็กๆตักที่ 4 เม็ดค่ะ นับนะคะ 1 2 3 4คราวนี้เราจะมาตักที่ 3 เม็ดค่ะ นี่ค่ะเด็กๆ 1 2 3 ตักที่ 5 เม็ดค่ะ 1 2 3 4 5 ตัก 2 เม็ดค่ะเด็กๆ ตักถั่ว 2 เม็ดนะคะ ตักถั่ว 1 เม็ดค่ะ ค่ะเด็กๆก็ไปฝึกตักนะคะ ตามจำนวนค่าที่คุณพ่อคุณแม่บอกนะคะ หรืออาจจะทำตามคลิปครูเก๋นะคะ ซ้ำไปซ้ำมาทำซ้ำๆเด็กก็จะได้ฝึกความแม่นยำนะคะ ของตัวเลขด้วยค่ะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ ก็เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้ตักนะคะ ตักตามจำนวนที่ครูเก๋สั่งนะคะ ที่ครูเก๋พูดออกไปนะคะ เพื่อให้เด็กๆได้ฝึกความแม่นยำของจำนวนของตัวเลขค่าของตัวเลขนั้นนะคะเด็กๆค่ะ